បាយសកោឲ្យเอาหกวาระสุดท้าย เมียนสปวดเมียนสบายสโรงสดใสสบายจ่าเจียระบาดเอากุยโฮเกยภาษาโฮมตัวเจ้าเอามนต์ดอนเพลาไงเส ยกดีก็เอาจุ่มโกนเอายกสุดท้ายมนต์บาดเดินเพลาเนเอาปรอ เอ เอเอ เอ สรุปตมา พนมเม พนมเบ นางจองอามา มุลาเอาไว้นังจอเลย โอ เอาไว้เท่ามาบัดนังเอ้ย ราเอ้ย อาบองเนียงเอ้ยสมรีบายเอ้ยสุเมา โม เอาไว้เคยภาษา บายละ สำลอยจะไง โอนายสำรีปรุกม เอาพนม บานภาษาเอ้ย มุนเอาไว้ นังแจกภาวนาไร อาบองเนียง สมรีบตัน ไรจูเนยเพลาเอา บายกันจามาตึกอำพวงเนา เอาเนอเพลา โอ้ยละอองเอ้ย ปราดเนยสังเวชเอกาเอ้ยวิญญาณเอานา รูปอนิจจังเอ้ยมุนจอลโกนปรอบสไล ตึกเสมจังเอ้ยเตรียง เลียนเนียงอานา มีเนียงเอ้ยโกนจะมองเอ้ยอาบองเอ้ยโกนเบา โอ้ยเนื้อไม้เคลียงเอาเอ้ยภาษาไม่แพ้เอา เลียงเอ้ยพระวัน ស្រីអើយយាយអើយគូស្នេហា เกยประบากกำรีเรีย จุมเนียงเอ้ยพดีจอลกัน หอยกุมเรียเอกา เมียเว้ยแสลง เอ้ยมือโกน เอินแทนยืนทอง เรียบองวีโพเนยคนยังปรองสไร ยอมเรียจุมจาแผ่นใดเอ้ยเมียงพนมพรม พินิงาตาเตเวยเอินเทินมือคนขยม ปราปราเอ้ยรุสุลสม เลียงปรางชงาย เลียเตียงเอาเลียสแมงเอ้ยกำแรงอาศัย จอยเดียวโคใด บานเคยอาศัยเนา จะอาภูมิลำเนา เราเคยเรียนสา โคนสมทวนทวยคุณนอเอาเอ้ยบานโอโปรสา เมียเวยแสดงหาเอ้ยมุนเตกเดินเพลา เมียเวยพนุลพรหม คำโกนจะมังเป่า เอาเดินเพลาเต้า กับทุก กังวัล คนเรียกที่สนลายสวนเอาบุญแสงระบองต่างแดน ให้เอาพุทธิเต้า พินิ